นิทานเรื่องหมาป่ากับแกะน้อย การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่เขียวขจีและสงบสุข มีฝูงแกะอาศัยอยู่กับคนเลี้ยงแกะผู้ใจดี วันหนึ่งหมาป่าตัวหนึ่งชื่อ เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์แอบมองฝูงแกะจากในพุ่มไม้มันรู้สึกหิว และคิดหาวิธีที่จะจับแกะมาเป็นอาหาร เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์คิดแผนการขึ้น มันตัดสินใจจะล่อลวงแกะตัวหนึ่งออกมาจากฝูง โดยไม่ให้คนเลี้ยงแกะรู้ตัว มันเดินเข้าไปใกล้ฝูงแกะ และพบแกะน้อยตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เจ้าขนปุย ซึ่งดูไร้เดียงสาและชอบผจญภัย เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์แสร้งทำเป็นแกะ และพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าขนปุยเจ้ารู้ไหมว่า ที่ขอบป่ามีทุ่งหญ้า อันอุดมสมบูรณ์ และดอกไม้สวยงาม ข้ารู้ทางลับที่จะพาเจ้าไปที่นั่น อยากไปดูไหม เจ้าขนปุยรู้สึกตื่นเต้น และอยากเห็นทุ่งหญ้าอันสวยงามจึงตอบตกลง มันเดินตามหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ไปที่ขอบป่า เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ยิ้มอย่างชั่วร้าย เพราะมันรู้ว่าในไม่ช้าจะได้กินแกะน้อยเป็นอาหาร ขณะที่พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ เจ้าขนปุยเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ มันหันมาถามหมาป่าว่า เจ้าหมาป่าเราเดินมานานแล้ว ทำไมยังไม่ถึงทุ่งหญ้าเลย เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ตอบว่า ไม่ไกลแล้วอดทนอีกนิดเดียว เมื่อพวกเขาเดินต่อไปอีกหน่อย เจ้าขนปุยก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ มันหันไปเห็นเงาของหมาป่าที่หลอกลวงมันมา เจ้าขนปุยรู้ตัวว่าตนถูกหลอก มันจึงคิดหาทางหนีออกจากสถานการณ์นี้ เจ้าขนปุยคิดขึ้นมาได้ว่า หมาป่าไม่ชอบเสียงดัง มันจึงเริ่มร้องเสียงดัง เพื่อเรียกคนเลี้ยงแกะมาช่วย คนเลี้ยงแกะที่ได้ยินเสียงร้องของเจ้าขนปุย รีบวิ่งมาช่วยทันที เมื่อหมาป่าเห็นคนเลี้ยงแกะมา มันก็รีบหนีไปทันที คนเลี้ยงแกะพาเจ้าขนปุยกลับไปยังฝูงแกะ และพูดกับเจ้าขนปุยว่า เจ้าขนปุยเจ้าต้องระวัง และไม่เชื่อคนแปลกหน้าอีกนะ หมาป่ามันชอบหลอกลวงเรา จากนั้นมา เจ้าขนปุยก็เรียนรู้ว่าต้องระวัง และไม่หลงเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้า มันกลับมาอยู่กับฝูงแกะอย่างปลอดภัย และมีความสุข และนี่คือนิทานเรื่องหมาป่ากับแกะน้อย ซึ่งสอนให้เรารู้ว่า อย่าเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้า หรือคำหวานที่อาจจะเป็นอันตราย